ชุมชนบ้านแหลมนะครับ วันนี้เราได้คณะมาจากจังหวัดสระแก้วพี่บุญเลิศพามาวันนี้เราชิมน้ำพริกเผา มาถามความรู้สึกกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับ นี่เลยกล้องนี้ครับพี่บุญเลิศครับ
แล้ว
อร่อยครับอร่อยมากเลยโอ้
เขากำลังถ่าย
คิดว่ามันจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดพอดีพอดี
พอดีรสชาติ
อร่อยค่ะ
แต่ยายคนนี้บอกว่าเผ็ด
นะครับ
ยายแก
ห้ามกินน้ำเลยนะ
กินไม่พอดี
ห้ามกินน้ำ
สูตรแบบนี้ที่สระแก้วมีไหมครับ ไม่มี
ไม่มีสุด
กินแล้วระวังน้ำลายมันจะเหี่ยใช่ไหมฮะ
น้ำลาย
น้ำลายเหี่ย
อันนี้
น้ำลายเหี่ยแปลว่าอะไรพี่แพน
น้ำลาย
น้ำลายหกลงถ้วยครับผม อันนี้ทานไม่หยุดเลย ทานไม่หยุดเลย กล้องจับไป
ของมันคนเดียวนั่นแหละ
พี่แพนคุยอะไรกล้องหน่อยว่ายังไงบ้าง
โอ้ย
พูดเลยครับ
อันเจริญบางเจียงเตยปุ๋ยปุย
อย่างเดียว อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
โอ้ยว่า
สีไม้เข้าบ้าน
คือเอาง่ายๆคือถ้วยนี้ไม่แบ่งใครเลยครับเราผมถือคนเดียวเลยครับกินคนเดียวเลยครับ
ผมว่าไม่ใช่แต่ไม่ลงเรือแล้วเนี่ย
ครับ
เอาหมดตรงนี้
หมดเลยแล้ว
ไม่พี่ตรงหมดแล้วค่ะจะเอาลงเรือต้องตำใหม่
อันนี้จะไปลงเรือกัน
ต้องปรุงเอาเอง
ลุยลุย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอ้าน้ำมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปทาน เดี๋ยวเราจะไปน้ำพริกเราเนี่ยเมื่อตำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำพริกนี้ไปลงเรือ วันนี้เดี๋ยวเราไปทำทานอาหารล่องเรือ ตามรอยภาพต้นกันนี่คุณแม่โสภาไปด้วยนะครับน้ำพริก
กาบมะพร้าว วันนี้กาบมะพร้าว
ท่านใดสนใจนะครับมาที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมบ้านฉันบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุ
เล่
รี นะครับผม